เอาบัดนี้สามเณรเดี่ยวสิได้ทวนคำกลอนอีสานเป็นผญาดอกคำกลอนโบราณเพิ่นว่าไว้ คันผู้ข้าหยาดน้ำใต้ต้นฮ่มโพธิ์ศรีขอให้มีบุญหลายอย่าได้มีดอกความร้อน เดือนดาวฟ้าฝนลมได้พร้อมพำกำอยู่ฟ้าผู้ข้าได้ส่งไป ขอให้ได้ลูกแก้วคู่ประเสริฐดอกบุญมีเป็นพญาบารมีบวชเป็นดอกยาคู่เจ้า อารัมหลวงใหญ่กว้างบรรลือล้ำดอกทั่วแดน อัศจรรย์ใจโอ้ข้าวสารอยู่ในโอสิย่อคอตอดไก่ ไม้ไผ่อยู่ก่อสิย่อคอตอดช้าง ปลาย่างอยู่หิ้งพญาแตนเต้นสวบแมวแมวเหลือเหลือใจแท้ไปแถหัวบวชหนูซิ่งตาสวดนั่นเป็นแม่ออกคำตำเขาดอกทรงเพนเด้อโยมเด้อนี่เป็นคำกลอนอีสานนี่เป็นคำกลอนอีสานหรือผญาธรรมสมัยโบราณให้โยมไปแกะเอาว่าหนูซิ่งตาสวดเป็นแม่ออกคำตำเขาทรงเพลหรือว่าไม้ไผ่อยู่ก่อสิย่อคอตอดช้างอืมเป็นหยังไม้ไผ่คือย่อคอตอดช้าง เป็นหยังข้าวสารอยู่ในโอคือย่อคอตอดไก่ นี่เป็นปริศนาธรรมให้โยมได้แกะได้แปลเอาเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งสิมาเฉลย <laughs>